สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ เด่นล่างนะคะ เทียบชนสองสูตรนะคะโดยแอดนะคะ ใช้ชื่อสูตรว่าเด่นล่างนะคะเดินขั้นเทพนะคะก่อนที่เราจะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางศิลปความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะจากช่องนะคะมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ ทำไมถึงบอกว่าเด่นล่างเดินยาวขั้นเทพนะคะแอดมีลงนะคะเป็นเด่นล่างนะคะเทียบชนสองสูตรไปให้แล้วนะคะอันนั้นก็ ก็เป็นแบบสองตัวเหมือนกันนะคะแต่ว่า เด่นล่างที่ลงให้ชุดแรกเนี่ยก็จะเป็นเด่นที่ถือว่าเดินยาวแล้วนะคะสำหรับสองตัวยี่สิบสอง ยี่สิบสามงวดเนี่ยถือว่าเดินยาวแล้วนะคะแต่ว่าสูตรนี้เนี่ยที่ลงให้นะคะ ที่บอกว่าเดินยาวขั้นเทพนะคะเขาเดินถึงยี่สิบเก้างวดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สูตรที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นสูตรแบบคู่คี่นะคะ สถิติเขาเนี่ยยี่สิบเก้างวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกเบิ้ลสี่สี่นะคะเด่นสี่แปดนะคะออกเบิ้ลสี่สี่นะคะเข้ามาที่สี่นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่แปดสองนะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่สองหนึ่งนะคะเข้ามานะคะที่สอง หลักสิบนะคะ สูตรเราจะใช้หลัก พันสิบบนสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่เจ็ด ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ ข้างบนแล้วนะคะเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสาม สามบวกเจ็ดนะคะเดี๋ยวขออนุญาตบวกใหม่นะคะเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกหก แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกเจ็ดนะคะ เท่ากับสองนะคะสองบวกสี่เท่ากับหกนะคะเราจะได้นะคะเด่นล่างขั้นเทพของเรานะคะในสูตรที่หนึ่งเนี่ยนะคะสองหกนะคะเป็นเลขคู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองจะเป็นเด่นล่างขั้นเทพนะคะแบบเรียงตัวนะคะ สถิตินะคะยี่สิบแปดงวดนะคะก็ถือว่าเดินยาวนะคะขั้นเทพไม่แพ้กันเลยนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกหกสามนะคะเด่นห้าหกออกหกสามเข้ามาที่หกนะคะหลักสิบนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่ศูนย์หนึ่งนะคะผลรางวัลออกมาที่สองหนึ่งนะคะเข้ามาที่หนึ่งนะคะหลักหน่วยนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะ หลักหมื่นร้อยบนสิบล่างหน่วยล่างสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งขอโทษค่ะสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสี่ครั้ง และบวกค่าที่ห้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกห้านะคะ เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะเราจะได้นะคะเด่นล่างนะคะขั้นเทพของเรานะคะในงวดนี้นะ เก้าศูนย์ เดี๋ยวเราไปดูนะคะเวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะระหว่างเด่นล่างสองสูตรขั้นเทพเนี่ยนะคะที่แบบคู่คี่นะคะกับแบบเรียงตัวนะคะ ออกมาในลักษณะไหนนะคะแอดยกตัวอย่าง guideline มาให้ตั้งแต่งวดที่ออกสามสองนะคะ ในงวดนี้เนี่ยเขาชนกันที่สามนะออกสามสองนะคะก็เข้ามานะคะที่สามงวดต่อมาชนที่สามนะคะออกสามแปดนะคะก็เข้ามาที่สามนะคะงวดต่อมาชนที่หนึ่งนะคะออกหกหนึ่งนะคะก็เข้ามาที่หนึ่งนะคะแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะไม่ชนเราจับคู่นะคะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่งนะคะจะได้ทั้งหมดสี่คู่ชุดไปกลับนะคะผลรางวัลออกมาที่สองหนึ่งนะคะก็เข้ามาคู่ชุดสองหนึ่งนะคะเสร็จแล้วในงวดนี้นะคะก็ไม่ชนกันนะคะไม่ชนกันเราก็จับคู่นะคะ สองเก้า สองศูนย์ หกเก้า หกศูนย์นะคะสี่คู่ชุดไปกลับนะคะในงวดประจำวันที่สองมกราคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเพื่อนๆชอบไหมนะคะในเด่นล่างเดินขั้นเทพของเรานะคะถ้าชอบนะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ